สวัสดีทุกคนครับ Hello everyone หวัสดีสวัสดีวันนี้เข้ามานะครับตอนนี้ที่มาไลฟ์ก็คือมันเป็นมันเกิดของเราเองแหละแล้วก็ก็เลยจะมาขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอวายพรทั้งหมดเลยนะดีใจมากๆนะครับผม ตอนนี้มีแฟนคลับของผมกลุ่มนึงนะฮะไปรออยู่หน้าโปรเจกต์คือผมจะบอกว่าผมเก็บโปรเจกต์ไปแล้วนะผมไปเก็บโปรเจกต์ไปแล้วแต่ว่ายุ่งอยู่เลยยังไม่ได้มีเวลาไปโพสเลยเอ,อ่ะขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็คือผมมานั่งไล่อ่านแท็กอ่ในในเขาเรียกว่าทวิตเตอร์เลยนะตอนนี้อ่านแท็กเจมจีสามปีขอให้แฮปปี้ยิ่งกว่าเดิมนะ มันน่ารักมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากมากเลยนะที่ทุกคนมามาไวพรกันนะครับ mm hmm. คือถ้าเกิดว่าผมได้นั่งอ่านสม mm hmm. ว,ว่าผมแบบขออนุญาตอ่านเร็วๆแล้วกันนะคือมันจะมีแบบหลายๆอ่านมากมากเลยอย่างเช่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอวยพรนะแล้วก็ส่วนใหญ่บางคนก็จะเริ่มเซวแล้วนะฮะเริ่มขมึ้นเลขสามแล้วเพิ่งสามสิบเองนะครับสามสิบขวบเองจะบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับก็อยากจะบอกว่าทุกคำาอยพรนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะเธอสามสิบแล้วรู้สึกยังไงสามสิบแล้วรู้สึกยังไงเหรอก็ <S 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 รู้สึกไหม ก็ย like ังเหมือนเดิมนะแล้วยิ่งทรงผมนี้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าไม่เห็นจะโตเลยจริงปะเห็นไหมมีบอกเลยมีคนบอกเลยนะครับบอกว่าสามมันเกิดพี่เจมบอกว่าสามสิบต้นน่าเด็กกันเลยเด็กจริง 30ปีดีกว่าที่คิดรอแบบตะโกนเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดในแท็กนะคือพอแบบพอเห็นหลายๆคนที่ที่เราถ้าเกิดว่านับแบบ10ปีหรือว่าบางคนเมื่อกี้ผมเห็นใน t ะ w วิตเตอร์บางอันบอกว่าสิบอ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยเจ๋อมากเลยนะคือเรารู้จักกันมาแบบสิปีแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นปีที่ เป็นปีที่10ของใครหลายๆคนนะครับที่รู้จักกันมาคือหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้บาลานในสิ่งที่เป็นแบบว่าดีอยู่แล้วแล้วก็เห็นพัฒน,นาการต่างๆมันเป็นแบบความบุกพันมากเลยเนาะเจมเห็นพิเตอร์ไปอมามเกิดเห็นแล้วครับแต่ยังไม่ไมีโอกาสเข้าไปอ่านแบบละเอียดนะตอนนี้ผมมานั่งไล่ในทวิตเตอร์ เดี๋ยวคิดว่าหน้าจะประมาณสัก3ชั่วโมงน่าจะได้น่าจะไล่เก็บได้แบบทั้งหมดแหละหนูคิดว่าพี่อายุยี่สิบายี่เองบ้านนะบ้านนะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเจ้าเจมจีของแฟนคลับทุกคนขอให้ก้าวสู่เลขสามอย่างดีมีประสิทธิภาพเติบโตไปอย่างสวยงามเสมอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคันมีเรื่องเามาเมยเมื่อวันเกิดเมื่อแบบสิบปีที่แล้วก็เล่ากันมาได้นะฮะแต่พอ กี้ผมเห็นแบบๆเหมือนว่ามีใครขอคลิปเบิร์ดเดย์จากพี่กล้องสา,ารักมาให้ด้วยเ <c oughs> มอนมองเห็นจริงๆนะ,จะเจริญเจริญครับผมขอบพระคุณครับน่ารักสุดๆเลยตอนนี้มีประชากรอยู่เยอะไหมครับที่หน้าโปรเจกต์ผมไปเก็บมาแล้วนะผมไปแอบแบบเก็บมาตอนนั้นจริงๆก็รอแบบเต็มวันอยู่ ขับรถเองไม่ได้ขับรถเองครับกำลังนั่งอยู่พี่กล้องเออแต่ว่าพี่กล้องจะอะไรเขารอจริงน่ารักมากเลยอ่ะ คือพอเลขสามสิมันเลยกลายเป็นมันเป็นความน่ารักเพราะว่าพอมันลงท้ายด้วย10แล้ววันนี้นะครับที่เรากำลังไลฟ์เันอยู่มันก็เป็น10ปีพอดีกับแฟนคลับใครหลายๆคนนะครับแล้วพอได้ยินแบบเรื่องของการเติบโตการอยู่มาด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆแล้วก็อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนก็ ทวิตมาก็คือดีใจที่ได้เจอกันนะครับสามสิบกำลังดีเลยคนระับน่าเด็กลงทุกปีเลยครับอันนี้เถยงได้ยาก ต่ทำเป็นเล่นนะเอาจริงๆนะพอสามสิบปั๊บเนี่ยมันก็เร็วเหมือนกันนะครับคือตอนแรกก็คิดว่ามันจะช้าแหละตอนหลังมาก็เริ่มแบบคือ,อเร็วเหมือนกันเนาะไม่ต้องรีบโตด้วยหละจริงๆไม่ได้รีบเลยนะ อ๋อสามสิบก็คือบอกว่าหน้าเด็กใช่ไหมพอ40สีสิบหน้าเท่าอนุบาลเลยอายุสมองมากกว่าฮะตอนนั้นอ๋อมีคนถามว่าละครใหม่มาเมื่อไหร่ละครใหม่น่าจะน่าจะได้เห็นกันสักต้นปีหน้านะครับแต่ว่าทีเซอร์น่าจะได้ทีเซอร์ตัวแรกน่าจะได้เห็นเร็วนี้แหละโอ้ มาสยามไม่ได้ไปสยามครับสุขเสรมมันเกิดสิบปีแล้วหรอที่เฝ้าติดตามจากคุณชายหมอเออใช่เมื่อกี้ในไลฟ์หรือว่าในทวิตเตอก็บอกว่าติดตามมาตั้งแต่คุณชายหมอนะครับจนเป็นหมอเป็นหนึ่งก็คือล่าสุด <c oughs> โอ้มันนายขนาดนั้นเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีใครแบบว่ามีรูปตอนเป็นหมอเมื่อสิบปีแล้วก็ย้อนยอนมาได้นะดีใจเหมือนกันนะครับที่สิบปีเรามีกันนะขอบพระคุณมากๆครับ <c oughs> เฮ่คอมเมนต์ในวิเตอร์บอกว่าเป็นประสบการณ์การเก็บโปรเจกต์ที่หน้าป้าย M B K ไปคนเดียวกีดอยู่คนเดียว <c oughs> อือน่ารักเลยนะ เออนี่แจ๋วนี่แจ๋วบอกว่าให้แนะนำตัวพร้อมกับ AKA สมมุิว่าก็บอกว่าสวัสดีครับผมเจมส์ครับ AKA คือ30แล้วไงแจ๋วล่า สามสิบปีที่น่าจดจำเต่งบานงดงามแบบไม้บานแรกแย้มทนเพลงนี่ยทำสิ่งใดขอให้ได้ผลลัพธ์สองร้อยเปอร์เซ็นต์เกินความคาดหมาย จะให้เอต,ตัวจริงเมื่อไหร่โอเคมาคุยกันดีกว่าหเขถามว่าละครใหม่เปิดกล้องจากที่ไหนเดี๋ยวรออัปเดตกันนะครับอันดับแรกคือจะบอกว่าขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ทุกคนมาร่วมแฮปปี้เบิร์ดเดย์แล้วก็อวยพรนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้วอวยพรรวมกันมาแล้วก็กลับไปนะครับเราอยากให้จริงๆสิ่งที่ผมผมหวังก็คืออยากให้ทุกคนได้ได้รับความแฮปปี้แล้วก็ความสุขเลยครับก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเจอกับทุกคนนะครับดีใจที่เราได้รู้จักกันแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสาทำงานแล้วก็ได้ได้ เป็นความสุขไม่มากก็น้อยนะครับให้กับทุกคนนะก็หวังว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มแล้วก็มีแต่ความรักอยู่รอบตัวนะครับสู้ๆนะครับทุกคนน้ตำตาไหลแล้วพูดเป็นเล่นแฮปแนะครับแฮปๆทุกคนเช่นกันครับผมโอเคอ๋อแล้วก็ขอบคุณสาหรับ โปรเจกต์ที่ที่ผมไปเก็บมาด้วยนะครับที่หน้า MBK นะไม่แน่ใจว่ามีถึงวันไหนแต่ว่าตอนนี้เขากำลังน่าจะไปรวมตัวกันแล้วก็ไปเก็บโปรเจกต์แต่ดูทรงแล้วน่าจะไปกินหมูกระทะกันต่ออะไรเงี้ยน่าจะทึกงเทื่ยนั้นนะฮะเก็บโปรเจกต์อาจจะแบบเป็นข้ออ้างในการรวมตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะไปกินหมูกระทะกันต่อ เ,เตรียมผู้ป่วยเลยขอให้ใหายไวๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับเมาส์แฟนคลับนิดหน่อยมันเป็นคาแรคเตอร์ฮะการเมาส์แฟนคลับคือคาแรคเตอร์ของเราพรว่าปกติแฟนคลับก็มาส์เราเช่นกันฮะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเมาส์เขากลับเช่นกันน่ารักทีสุดเลยอะ โอเคว่ากันด้วยเรื่องเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากๆอีกครั้งนะครับสำหรับความรักที่มอบให้กันนะครับดีใจมากๆที่ที่ได้เจอทุกคนแล้วก็หวังว่าความสุขนี้จะมอบไปให้กับทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปดูทุกอย่างจริงหวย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 ก็ไม่มี แล้วเดี๋ยวผมจะไปแอบ,บ,แบ,บแบบเล่นไปนั่งคุยกันนะครับในทวิตเตอร์นะโอเคขอบคุณมากๆนะครับรักทุกคนครับขอบพระคุณสำหรับ Happy b i r ิร์ดเดย์ครับแฮปปี้เบิร์ดเดย์